มันเป็นมันเป็นเรื่องตั้งแต่ปี2019อะไอตอนโควิดเริ่มเข้าแรกๆอะ
ครับ
อยู่กับแฟนเป็นแฟนเก่าอะเลิกกันไปนานแล้วตอนนี้
ครับ
คือวันนั้นน่ะทะเลาะเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าเราไม่ได้ตีในทะเลาะในบ้านก็เลยไปทะเลาะกันข้างนอกแล้วก็เดินขึ้นไปตรงโรงเรียนอะ
ครับ
มันเป็นโรงเรียนแบบอยู่แบบไงมันเป็นชนบทอะโรงเรียนก็ค่อนข้างเก่ามันสร้างติดกับไอ้เขาเรียกว่าเป็นผาแดงอะแถวนั้นเขาเล่ากันว่าผีดุ
ครับ
อันนี้ก็ไม่เชื่อไง ก็ทะเลาะกับแฟนก็คือแบบมันมีปากเสียงกันก็ดังพอสมควรอะ
ครับ
แล้ว เธออยากขับสิ
เอาต่อเลยพี่
<laughs> ไปต่อไม่เป็น แล้วทีเนี้ยเขาแบบเหมือนเขาจะทำร้ายตัวเองไอ้เราก็ง้อเขาอะคือแบบ ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่ร้องไห้แล้วก็ขอโทษเขาอะ
อ่า
ก็คือแบบเดินวนรอบไอ้ตรงห้องเรียนเป็น ห้องประถมเนี่ยแหละเดินรอบไปแบบวนไปหลายรอบเลยแหละ แล้วมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเราร้องไห้จนแบบพูดไม่ออกอะก็คือยืนกอดเขาไว้ก็รั้งเขาไม่ให้เขาเดินแล้วก็เหนื่อยด้วย
ครับ
ทีเนี้ยเราหันไปตรงหน้าไอ้ห้องมันเป็นห้อง ห้องพักครูอะแล้วไอ้ตรงห้องเรียนน่ะ มันมีแบบมันเป็นโรงเรียนแบบเขาแบบเป็นไม้อะเขาสร้างขึ้นมาแบบ อธิบายไม่ถูกอะ
อ๋อเป็นแบบไม้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ใช่เป็นไม้แล้วมันก็แบบเป็นแบบไม้เข้าสร้างก่อแล้วมันแบบเป็นแบบสามเหลี่ยมอะมันมีรูด้วย
อืมครับ
แล้วไม่รู้ว่าตอนนั้นน่ะตาฝาดหรือว่า มันเห็นจริงๆหรือว่าตาฝาดนะเหมือนมีคนน่ะยื่นมืออะกวักออกมาจากรูนะก็คือเหมือนเออกวักเรียกใครสักคนจากข้างหน้าทั้งที่มีแค่เราสองคนน่ะ
ครับ
ไม่รู้ว่าตาฝาดหรือเปล่า
อืม
ก็ นั่นก็คือแบบร้องไห้กอดแฟนบอกว่าไอเราอะเห็นนะแต่เขาบอกว่าไม่เชื่อหรอกเพราะว่านี่ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยเห็นเรื่อง ผีอะไรพวกนี้ด้วยไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
เขาก็บอกว่าไม่เชื่อหรอกไอเราก็แบบบอกว่ามึงไม่เชื่อก็เรื่องของมึงแต่กูอะเห็น ทีนี้ก็ได้แต่ร้องไห้แล้วเขาก็เดินไปอะแล้วพอเราหันไปดูอีกรอบให้แน่ใจว่าไม่ได้ตาฝาดใช่ไหมเช็ดน้ำตาแล้วหันไปมองอะ
อืม
ไอ้ตรงประตูที่ห้องพักครูอะมันมีคนยืนอยู่แต่ว่าเป็นแค่เงาสีดำๆมาที่เราเห็นน่ะ
ครับ
มันมีคนยืนอยู่อะเหมือนแบบจ้องแล้วโกรธอะไรเราสักอย่างอะแหละจ้องเขม็งกันมาเราได้แต่กรีดและร้องไห้เสียงดังจนคนอื่นแต่เข้ามาถามว่าเป็นอะไรตีกันเหรอ แฟนก็บอกว่าไม่ได้ตีไอเราก็เล่าว่าเราอะเห็นแบบนี้นะแบบนี้นะเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเคยแบบมีประวัติเขาแบบ
อืม
มาแบบ เออนะ <laughs> เขาว่าฆ่าตัวตายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ
ครับ
เขาบอกว่าไม่ควรมาร้องไห้และอย่างมันติดกับผาแดงด้วยอะมันไม่ควรจะมาร้องไห้เพราะแถวเนี้ยมันผีดุ
อืม
แฟนก็เลยพากลับไปบ้านไปเคลียร์กันที่บ้านแต่ตื่นเช้ามานี่ก็เป็นไข้มา4-5 วันเลย
ครับ
จากนั้นก็ไปขอขมาเขาอะไรพวกนี้มันก็เริ่มดีขึ้นอะหลังจากนั้นก็ไม่กล้าไปเหยียบอีกตรงโรงเรียนนั่นอีกเลย
อ๋อครับ
ใช่มันมีแค่นี้แหละ
โอ้สุดยอดมากเลยครับ
มันสั้นจริงๆมันสั้นจริง
โอ้สุดยอดมากเลยครูขอบคุณมากเลยครับแบบเป็นเรื่องที่ dark มากเลยครับ
ๆค่ะ มันอาจจะมีแบบ ลืมๆบ้างอะเพราะมันก็นานแล้วอะ
ครับ